ถือพากันถือหลายปานใดเลย
ผมถือ200,000กว่าปู เดือนสกาวถูกโอ้หลายครับผม ครับผม ยินข่าวว่า เกือบล้านครับผมเดือนสกาวครับผมเกือบล้านครับผมเพราะว่า ได้บนได้ล่างครับผมปู สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่25มีนาคม2566ครับผม จะมาตามเลขปู่ไชยวานให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เพราะว่าครับผมงวดที่แล้วนี่ปูให้37ครับเลขออก73เด้อพี่น้องครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ พอดีปูอยู่ครับผม นี่ครับผม
ขึ้นมาบ่ล่ะ
บ่บ่บ่
เอาพ่อไปแล้วบ่พ่อครับผม ถามเนี่ยพ่องวดที่แล้วมันบ่ครับผมงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันบ่ครับผม
มัน
ฮะ
มันหน่อย
ตัวใดพ่อ
73
73อ๋อครับผมเนาะ ปูให้37เนาะพ่อ ไปแล้วครับผม
ซื่อๆ37 73
37 73ครับผมพ่อว่าครับผมเนาะ วันนี้ครับ วันที่25แล้วครับผมเนาะเพราะว่าอีกประมาณ1อาทิตย์ครับผม อีกประมาณ1สัปดาห์เลขก็ออกแล้วครับผม จะมาตามเลขปู่ไชยวานให้ FC ทางช่องครับผม พอดีมาเมื่อนี้ปูอยู่กับผมเนาะ ฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะให้เป็นแค่แนวทางครับผม นี่ครับผมเนาะเลขปูครับผม บนครับ บน วิ่ง เด่น5รอง8ครับเด่น5รอง8จับคู่ครับผม15 05 85ครับ วงกลมที่85ครับ ส่วนล่างครับผมเนาะ เด่น5รอง2ครับ52 72 76ครับ วงกลมที่52ครับผมเนาะ นี่ครับผม ก็คือว่ายังไงครับผมเนาะ เด่นบนล่างงวดนี้ครับ5เม็ดเดียวครับผมเนาะเด่นบนล่างเพราะว่า ปูวงกลมให้ที่5บน5ล่างครับผม แต่ว่าปูวงกลมบนให้ครับ85ครับผม ล่าง52ครับผม นี่ครับ เนี่ยปูครับผมมันมาครับผมคนเดียวปู
เหลือ
ได้อยู่บ่ปู ครับผม
แต่บ่หลายดอก
บนหลายที่ปู คือบนหลายปูเพราะว่ามันออกบนล่างนี่ปู73ปู
ออกตัววงว่างเลย
มันมาปู ปูให้งวดที่แล้ว37เป็นบ่ปู ให้
เออ37กับ73เหมือนกัน
ครับผมให้37นะครับเนาะเลขออก73ครับผม73บนล่างครับผมเนาะ873บนล่างออก73ครับผม นี่ครับ งวดนี้ครับผมเนาะ บน3คู่ ล่าง3คู่ครับ เน้นหาที่ปูนี่ปู เน้นที่5ครับผม นี่ครับ แล้วปูครับผมเลขปูกลับบ่ครับผม
ครับ
กลับด้วยนะปูเนาะ ครับผม กลับด้วยครับผมกลับด้วยเด้อเพราะว่าเลขมีแค่3คู่เองครับผมเนาะ บน3คู่ล่าง3คู่ครับผม
ล่างกลับได้บนบ่ต้องกลับก็ได้
นั่นมาปู ล่างกลับได้ครับผมแต่ว่าปูว่า บนไม่ต้องกลับครับ นี่ครับ สะท้อนแสงครับผมเนาะ05 15 85ครับผม ล่าง52 72 76ครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าเลขบนหลายคู่ครับผมเนาะบน3คู่ล่าง3คู่เองครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับผมสะท้อนแสงครับ นี่ครับผมเด้อแคปหน้าจอครับผมเนาะ วงกลมที่85บนครับ52ล่างครับผมเนาะ เด่นที่5ครับผม แต่ว่าครับผมเนาะเลข8558ครับผม สังเกตเบิ่งครับอันทุกงวดครับผมเนาะอันทุกงวดเลย8558ครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับผมน้องปูให้37ครับผมเลขออก73บน73ล่างครับผม
เจ๊แดงมาไปเบิด
ครับปู
เจ๊แดงขึ้นมาไกลเลย
แม่สิครับผม รู้ด้วยครับผมมาแล้วมั้งผมว่า แม่
ข่อยก็บ่ค่อยได้อยู่
ครับผมปู
ถือถ้ากันถือร้ายปานใดเลย
ผมถือ200,000กว่าปู เดือนสกาวถูกโอ้หลายครับผม
ที่
ครับผม ยินข่าวว่า เกือบล้านครับผมเดือนสกาวครับผมเกือบล้านครับผมเพราะว่า ได้บนได้ล่างครับผมปู
ได้แม่นนั่นล่ะ คือ500,000มันก็สิได้500,000นำกันนั่นล่ะ
ครับผมปู
แม่นี่
แม่ถูกอยู่ครับผมถูกบนหลายครับผมปู แม่ถูกแสนกว่ามั้งขาดทุนมั้งแม่ว่า
เอา
ครับผม
โอ้ก็เพิ่นนี่เด้อล่ะ ตั้งแต่แรกๆเพิ่นมาไทยก็ถือ บัดนี้มันก็มาไทยนี่สิบ่ถืออยู่บ่ซั่นดอก
คนบ่มักไหมปูเพิ่นบ่กลับไหมเลขครับผม เพิ่นมัก37ครับผมแม่ครับ เพิ่นกลับเป็นหน่อยนึงครับผม
แต่สมัยถือแรกๆพุ่นแต่แม่นเพิ่นมาก่อนหมู่แรกๆก็มันเตกถือกันนะ
ครับผมปูแม่นอยู่ครับผม
บัดนี้ ท่านก็เห็นหน้าเพิ่นมื้องวดบางหัน มาสิบ่ถืออยู่บ่ซั่นนะ
เพิ่นบ่กลับไหมปูครับผมเพิ่นซื้ออยู่แต่ว่าเพิ่นซื้อ หนัก37ครับกลับนิดหน่อยครับผมปู แม่ได้แสนกว่าครับผม ประมาณทุนขึ้นผมว่าเพราะว่าเพิ่นซื้อหลายครับ
อืม
เพิ่นซื้อหลายเนาะครับเนาะเจแดงครับ
ถือว่าอาจารย์
ครับผม ตอนเดือนสกาวผมว่าได้อยู่ดอกผมว่า เกือบล้านผมว่าเดือนสกาว ครับผม ยินข่าวว่า800,000มั้งปู
อืม
ท่าน800,000บ่
ก็สิลงไว้
ครับผม
400คูณ400ว่าซั่นน่ะเนาะ
ครับผมปู พอดีได้เด้งบนล่างครับผมนะปู
เออก็ได้เด่นบนล่างอีกแปดก็400คูณ400
ครับผม400ตัวคูณ400ตัวก็ได้
เป็น
800,000ครับผมเนาะเพราะว่ามันเด้งบนล่างครับผมงวดที่แล้ว73ครับนี่ครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องครับผมเนาะนี่ครับผม ถ้าชอบก็ตามครับผมเนาะไม่ชอบก็ผ่านได้ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดครับผม แล้วปูงวดนี้เด่นหาที่ปู งวดนี้ปูว่าเด่นหาครับผมเนาะ เด่นห้า เด่นหา8 5ก็งามครับผมเนาะ8 5 9 5ก็งาม นี่ครับ เลขปู ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม ตามนี้เลย
มันก็เข้าเนื้อเรียก
นี่ครับ
คันเข้าก็คือว่าสิเข้าต่ออยู่เด้เด้
นี่มาปูแต่เขาต่ออยู่ที่ปู นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะแต่สุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะนี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม